เหมือนเดิมจ้า2 ชาม
จ้า
เดินแทบสะดุดล้มมัวแต่มองเธอไม่มองทาง
ได้อารมณ์ที่สุดเลยอย่างนี้
ใจนี้สะดุด
ขอบคุณจ้า
จ้า
รักมันตอกย้ำพอได้สบตา
มาทุกวันกินก๋วยเตี๋ยวไม่เบื่อหรือจ๊ะ
ถ้าเป็นก๋วยเตี๋ยวไม่เบื่อหรอกจ้ะ
จ้าขอบคุณจ้า
ดูไปก็อ่อนหวานดูนานๆยิ่งเข้าทีดูเซ็กซี
ขอบคุณครับ จริงๆพี่ทานก่อนได้เลยนะ
่
รอทานด้วยกันค่ะ
โอ้โหขอบคุณครับ
สวยไม่สางเศร้า
รออันนี้อยู่
พี่กินเผ็ดเหรอ
เผ็ดมาก
ขนาดไหน
เบอร์3บวกบวก
ของทองสมิธถูกไหม
ของทองสมิธ
ต้องเรียกว่าเบอร์3
เบอร์4
เบอร์4เบอร์เกินพี่ควรทำเบอร์5นะ
<laughs> ไม่มีคนกินนะ เพราะว่าแค่3ทุกคนก็บอกว่าเผ็ดมาก
คือผมเห็นพี่ปรุงผมไม่แปลกใจแล้วทำไมทองสมิธรสจัดจ้าน
จะใส่พริกอีกก็เกรงใจ
จริงเหรอ
<laughs> พี่ว่ากินเผ็ดแล้วมันเสพติด กินเผ็ดแล้วมันจะเผ็ดขึ้นเรื่อย
มันไม่มีการกินเผ็ดเท่านี้แล้วจะแบบลงมา
ๆ ใช่ไหม
ใช่นี่คือก๋วยเตี๋ยวเรือแบบเรือมาเลยอ่ะพี่ผมไปเอามาจากเรือให้พี่เลยอ่ะ
เท่เนอะที่ยังพายอยู่ขายทำก๋วยเตี๋ยวเนี่ย
จริงๆนิยามของก๋วยเตี๋ยวเรือมันคืออะไรฮะ
พี่คิดว่าน่าจะเป็นก๋วยเตี๋ยวที่ขายในเรือไหม เมื่อก่อนน่ะ ก็เคยทานพวกก๋วยเตี๋ยวน้ำตกที่ขายในเรือ
ครับ
สมัยเราเด็กๆเนาะ
อืม
แต่หลังๆเราก็เอ๊ะก๋วยเตี๋ยวเรือบางเจ้าก็เป็นก๋วยเตี๋ยวน้ำใสต้มยำ
อืม
แต่ส่วนมากที่เราเคยกินตามความทรงจำของเราอ่ะ มันเป็นก๋วยเตี๋ยวน้ำตก
มันจะต้องเป็นน้ำดำๆส่วนมากจะใส่น้อยเนาะ
ถ้วยเล็กๆ
ใช่ไหมต้องถ้วยเล็กๆเรือเนี่ยก็น่าจะเขาเรียกว่าทำก๋วยเตี๋ยวน่าจะลำบากแล้วยังอุตส่าห์ทำเล็กๆให้คนกินหลายๆถ้วย แปลกจังไม่ทำถ้วยใหญ่ๆ
พี่ว่ามันอาจจะเป็นความสะดวกในการสแต็กเก็บอะไรอย่างงี้ไหมเพราะว่าน้ำหนักด้วยคิดว่าน่าจะเป็นอย่างนั้นนะ
ซึ่งก๋วยเตี๋ยวมันก็น่าจะเป็นแบบยุคแรกๆเนื่องจากบ้านเรามันคือเวนิสตะวันออกพี่ใช่ไหมคนก็คงพายเรือขายทุกอย่างรวมถึงก๋วยเตี๋ยวอีกอันนึงที่น่าสนใจเลยผมเห็นเป็นภาพคู่กันเลยนะคือถั่วงอกกับ โหระพามันคือก๋วยเตี๋ยวเรือมันต้องกินอย่างเงี้ยมันเพราะอะไรครับพี่
พี่คิดว่ามันเข้ากันนะ มันก็สร้าง balance ในเวลาเรากินก๋วยเตี๋ยวได้ดี
ผมว่าหลายคนน่าจะจำเรื่องก๋วยเตี๋ยวกับจอมพลป.ได้สมัยที่มีการรณรงค์ให้คนแบบบริโภคก๋วยเตี๋ยวแล้วตอนก็จะมีเรื่องของถั่วงอกเข้ามาผมว่าถั่วงอกน่าจะเข้ามาช่วงนั้นแหละแต่โหระพาเนี่ยมันมายังไงซึ่งขอบอกนะครับว่าเข้ามากเลย
มันทำให้รสชาติของน้ำซุปเลือดที่มันมีสมุนไพรหอมๆมันยิ่งหอมขึ้นไปอีกเนาะมันเข้ากันจังเลยอ่ะ
ก๋วยเตี๋ยวเรือจริงต้องเส้นอะไร
ก๋วยเตี๋ยวเรือพี่ชอบกินเส้นเล็ก
เส้นเล็กมันเหมือนพอดีกับน้ำก๋วยเตี๋ยวเรือนะพี่เนาะ
มันมีความแบบเส้นที่เข้าสุดสำหรับพี่แต่บางทีบางจังหวะพี่ก็ชอบกินเส้นหมี่อะไรอย่างเงี้ยมีบ้าง
ในน้ำซุปดำๆที่เราเห็นนะครับของก๋วยเตี๋ยวเรือเนี่ยมันมีอะไรอยู่ในนั้นบ้าง
มันมีเลือดหมูเนี่ยแหละที่อยู่ในนั้น
ต้องบอกว่าคิดภาพไม่ออกด้วยว่าจะใส่เลือดลงไปทำไมก่อนมันเป็นวัฒนธรรมที่แปลกประหลาดเว้ยก๋วยเตี๋ยวเรือคือมันมาจากเรือเว้ยก็เลยเรียกก๋วยเตี๋ยวเรือ ความรู้มันเมื่อก่อนมีแค่นั้นนะ
อันนี้พี่เคยไปอ่านแล้วก็เข้าใจว่าสมัยก่อนอาจจะยังไม่มีเครื่องทำความเย็นอะไรใช่ไหมทุกคนก็ใช้แบบน้ำแข็งทำให้เนื้อสัตว์มันไม่เน่าอ่ะเอาเนื้อหั่นแล้วก็เรียงเรียงเรียงอยู่ในน้ำแข็งมันก็จะมีน้ำที่มันหยดหยดลงมาเป็นน้ำเลือดอ่ะสมัยก่อนพี่เข้าใจว่าคนก็คือเริ่มลองแบบ เอาน้ำที่มันหยดออกมาลองไปใส่ในซุปเพื่อให้มันข้นไปมาหลังๆก็น่าจะเป็นความแบบทำให้มันข้นขึ้นเพราะว่ามันเริ่มมีการขายเลือดหมูขายอะไรอย่างเงี้ย
ถ้าเรามองด้วยสายตาคนที่ไม่เคยมาเมืองไทยถ้าเขาเจอเราใส่เลือดไป Amazing Thailand Blood Noodle Only in Anusawari Monument
คำว่า blood noodle นี่ฟังดูน่ากลัวเคยมีครั้งหนึ่งเคยแบบไปบอกเขาว่าพี่ขอลองเยอะๆทีนึงเลือดเยอะๆ
เป็นไง
เขาก็แกว่งแกว่งแกว่งเยอะแต่ด้วยความที่มันเยอะมันเลยไม่สุกมาก
เป็นไง
ก็ตอนนั้นก็ขับถ่ายเยอะหน่อยแค่นั้นเอง
เฮ้ย
นี่
มี announcement ว่ะ
ว้าว
น่ารักอ่ะ
บ๊ายบาย ก็อยู่โตเกียวเหรอ
เกียวโต
เกียวโตไอ้ feeling มันดีนะ
ว้าว
แจ๋วเนาะเอาสั่งก่อนเอาอะไรเล็กน้ำโฟจ้าอ้าวคุณ
เอาจริงๆผมไม่กินเย็นตาโฟนะ
เฮ้ยทำไมคุณเป็นคนไม่ชอบใส่เย็นตาโฟเหรอ
ผมแค่ไม่ได้ explore มันอย่างจริงจัง
งั้นวันนี้คุณต้องลองกิน
แต่วันนี้เราจะลองผมเอาแบบใหญ่โฟแห้ง นี่อันนี้แม่ผมสอนมา
ใช้ได้ใช้ได้ ถูกต้องถ้าเป็นรุ่นพวกโตๆกว่านั้นเขาต้องบอกว่าถ้ากินเย็นตาโฟ
ต้อง
ต้องเส้นใหญ่
ใช่
ใช่ใช่ใช่ผมเก็บไว้ก่อนผมจะกินน้ำก่อนหนึ่งชาม
แห้งชามน้ำชาม
แห้งชามน้ำชามซึ่ง
เป็นเรื่องปกติ
ตามหลักต้องแห้งก่อนนะสิ่งที่บูมสั่งอะถูกมาแล้ว
นี่
สั่งเส้นเล็กเพราะว่ามันความทรงจำวัยเด็ก
เอาจริงดูดีมาก ขอบคุณครับ
คุณน่ากินมากเลยอะ
น่ากินมากเลยอ่ะปลาหมึกกรอบเขาดูดีมากเลยอ่ะ
ดูดีมากชิ้นแบบโอ้โห
ดูดีมากๆ
ดีป่ะ
ดีมากเลยอ่ะ
ใช่ป่ะ
เส้นใหญ่เขาคือ perfect cook อ่ะ
ใช่ไหม
ผมใช้คำนี้เลย
กินแล้วกินเหมือนตอนเด็กเลยอ่ะทำไมเราถึงไม่ค่อยกินเย็นตาโฟอ่ะ
อาจจะเป็นเพราะว่าไปเจอร้านที่ใส่เต้าหู้ยี้แรงๆมั้ง
เฮ้ยเป็น
แล้วกินแล้วไม่เก็ต
ตอนเด็กจะเจอร้านแบบนั้นเยอะนะ
ใช่แล้วสีมันจะชมพูเวอร์ๆอ่ะอันนี้มันไม่ได้เป็นแบบที่เราคิดไว้เลยอ่ะอร่อยจังเลย
คุณเห็น signature ผักบุ้งเขาป่ะเวลาเขาลวกที่นี่นะคุณเขาลวกแบบเห็นเขาลวกป่ะดู
อุ้ย โอ้จริงเหรอ
เขาลวกแบบนี้
อุ้ย
คุณเคยเจอแบบนี้เปล่านี่คุณดูก่อน
เฮ้ย
เนี่ยแล้วผักบุ้งที่เขาแบบเยอะแต่ใบๆมา
ดีอ่ะไม่เคยกินอะไรแบบนี้เลยนะ
ใช่เลยเย็นตาโฟต้องเส้นใหญ่
อ่ะหนังปลากรอบด้วยมันจะได้คร
ขอบคุณครับ
บ combination อร่อยจริงๆเลยครับจากใจคนที่ไม่เคยกินเย็นตาโฟ
เฮ้ยนี่คุณเป็นคนมีความรู้เรื่องถิ่นฐานย่านนะผมมาชอบแถวนี้มากผมรู้สึกว่ามันชิลแถวนี้จุดเด่นคืออะไรอ่ะ
ครับ คือมันเป็นโอทาวแหละมันคือเมืองเก่าถ้าลองสังเกตอะไรอย่างหนึ่งเนาะก็คือบ้านเรือนที่อยู่ตรงเนี้ยหันหน้าเข้าทางรถไฟหมดเลยแล้วคือทั้งหมดตรงนี้ไงก็คือ prime location นะพี่
ที่บอกว่า29ถึง BTS ก็คืออันนี้เลย
ใช่ประมาณนั้นน่ะ
ขอโทษนะแต่อันนี้ไม่ได้29นะอันนี้ 39
อันนี้คือ 39ก็ถึงแล้วไง รถไฟมา มาทางนี้
ฝั่งนี้แสดงว่าหนึ่งอิ่มหนึ่งอิ่มตลาดพลูก็คือรถไฟไปแล้วรถไฟมาหนึ่งอันได้แปลว่าเราได้หนึ่งคุยละ
ได้
ก๋วยเตี๋ยวแคะมันต่างจากก๋วยเตี๋ยวที่อื่นยังไงอ่ะ
ก็เนื้อลูกชิ้นเนี่ยจะเป็นส่วนผสมของลูกชิ้นเนื้อปลากับเนื้อหมูเอามาผสมกันแล้วก็เอาไปนึ่งบางอันก็เอาไปใส่กับเต้าหู้ขาวกับเต้าหู้ทอด
เหมือนกับไอหมูเนี่ยมันเป็นเบสก่อนถูกไหม
ใช่ครับ
ชิ้นหมูเนี่ย
ครับผม
อันนี้มันผสมอะไรบ้างครับ
ก็เป็นหมูกับปลาส่วนเบสเนี้ยก็เอาไป นึ่งเอาไปใส่เต้าหู้แล้วก็เอาไปทอดก็จะได้เป็นลูกชิ้น4อย่างและเต้าหู้ขาวเต้าหู้ทอดส่วนอีกอันนึงเราก็เอาเนื้อปลาเฉยๆเนี่ยเอามานวดนวดแล้วก็เอามาต้มเป็นลูกชิ้นปลา
มันเป็นวิธีที่ฉลาดมากนะที่ทำให้อันนึงมันไม่น่าเบื่อเอาเต้าหู้ขาวมาใส่บ้างเอาไปทอดบ้าง
ครับผม
จนมาได้กลายเป็นของหลายๆอย่างในชามเดียวกันซึ่งพวกนี้ต้นตำรับก็คือจีนแคะทำ
กินนะครับครับ
มันเลยที่มาของชื่อก๋วยเตี๋ยวแคะป่ะเอ่ย
ใช่ครับเป็นก๋วยเตี๋ยวแคะ
ไม่รู้เป็นอะไรก็ไม่รู้เวลากินก๋วยเตี๋ยวแคะเนี่ยต้องกินเส้นหมี่เป็น
เส้นหมี่
ไม่รู้ทำไมเหมือนกัน
ดั้งเดิมทีเดียวก็จะขายแต่เส้นหมี่อย่างเดียวเขาเรียกว่าหมี่ฟุ้นดั้งเดิมทีเดียวเลยเนี่ยจะไม่มีเป็นแห้งนะจะเป็นน้ำไม่มีถั่วงอกไม่มีกระเทียมแล้วก็ใส่ผักชีแค่นั้นเอง
เด็กๆนี่เมื่อก่อนไม่กินอันนี้เลยนะ
<laughs> เต้าหู้ขาว
ไม่กินเลยแต่เดี๋ยวนี้โตชอบมาก
<laughs> ตอนเด็กๆผมก็ไม่กินนะครับ <laughs> ใช่
ใช่ไหม
ผมกินด้วยตาผมก็รู้แล้วนะ
ว่ายังไง
กระเทียมเจียวคือก๊อตนะ
นี่
คือ
ไม่เสียแรงทำรายการอาหารนะคนทำนี้ของ
ใช่ใช่ใช่ก๋วยจั๊บนี่เสน่ห์คืออะไรครับ
ก๋วยจั๊บบอกไม่เราจะบอกว่าบางทีก๋วยเตี๋ยวมันก็เรียกตามของที่ใส่เข้าไปข้างในถูกป่ะบางเรียกก็เรียกตาม
ครับก๋วยเตี๋ยวเนื้อเย็นตาโฟ
บางทีก็เรียกตามซุปถูกไหมเรียกตามซุปการปรุงแต่นี่น่าจะเป็นประเภทเดียวมั้งที่เรียกตามชื่อเส้น
ครับ เข้าใจไอเดียเจ๋งดีใช่เพราะว่าเราไม่มีทางรู้เลยว่าก๋วยจั๊บน้ำใสก๋วยจั๊บน้ำข้นหรือก๋วยจั๊บหมูก๋วยจั๊บอะไรแต่ก๋วยจั๊บถ้าเป็นเช่นนี้จะต้องเรียกก๋วยจั๊บ
ถูกป่ะ ต้องร้านก๋วยจั๊บและชนิดของมันก็คือมีนี่ชัดเจนเลยต้องมีน้ำซุปแบบพริกไทยพริกไทย
อ่าฮะรสชาติพริกไทยกับเส้นที่ม้วนมา
ใช่ใช่
อารมณ์เหมือนมักกะโรนี
ใช่
คือผมกินก๋วยจั๊บไม่เยอะ แต่อันนี้อร่อยจริง ซึ่งผมว่าถ้าเกิดทุกร้านก๋วยจั๊บเป็นคุณภาพเนี้ยผมว่ามันจะดังขึ้นนะ texture เส้นเขาอะเฮ้ยมันมีเสน่ห์จริงถ้าเรากินข้างนอกมันจะได้ความเส้นใหญ่เนอะพี่เนาะแต่เคี้ยวตรงกลางมันจะได้ความหนึบยิ่งกว่า
ใช่
นี่ผมถามวิธีกินพี่ดีกว่าผมไม่มีคนรอบตัวผมกินลักษณะนี้เท่าไหร่
ถามจริง
ทุกคนรอบตัวผมกินเหมือนผมเลยคือโบกทุกอย่างกินรสจัดก็โบกทุกอย่างลงไป แต่ว่าพี่จะเอารสจัดอยู่ข้างนอกผมขอลองจิ้มน้ำจิ้มพี่ได้ไหม
ได้เลย
รสมือโค้ดว่ะ
เอาเลย จริงถ้าเป็นเกาเหลานะ ถ้าคุณก๋วยจั๊บแบบเกาเหลาไม่กินเส้นนะมีข้าวนะต้องแบบ ลื่นอ่ะ
จริงจริงจริงนี่เมื่อกี้ผมเสนอเว้ยว่าพี่โค้ดคือหนึ่งในนอมินีที่วันหนึ่งถ้าเกิดว่าเมืองไทยเรามีสมาคมยูทูบเบอร์แล้วกันนะ พี่จะต้องเป็นหนึ่งในนอมินีนายก
ไม่เป็น
ทำเพื่อส่วนรวม
ถ้ามีสมาคมบ้านผมโหวตคุณ
ไม่ว่าง
ไม่ว่างได้ยังไง
ไม่เป็นโอ้โหผมนี่มันอยู่ tier ล่างแล้ว
ขอโทษคุณเข้าวงการก่อนผมอีก คุณก่อนผมอีกคุณทำ YouTube ก่อนผมอีก
เป็นเรื่องวุฒิภาวะ
สังคมไม่มีเด็กโตคนเราเป็นเพื่อนกันเท่ากัน
พี่เหมาะกว่าผมยังไงพี่ก็ก่อนผม
ท่านนายกสมาคม
พี่จะเรียกผมนายกไม่ได้
โอเคหยุด
โอเค
ก๋วยจั๊บน้ำข้นละ
ครับ
เหมือนเดิมไหม
ผมขอพิเศษไข่
พิเศษไข่เอาพิเศษก็คือ2 ฟองเนี่ย
ได้เลย นี่คือมันจะข้นๆขาวๆอย่างนี้อ๋อ
นี่น้ำดำอยู่นี่คนคุณคนกับน้ำขาวมันน่าจะมาจากตัวน้ำของก๋วยจั๊บ
โอ้ โห
นี่น่าดีนะคนแล้วนวลๆขึ้นมานะ
ใช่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 
ของผมเลยนะก็เป็นก๋วยจั๊บน้ำข้นนะ
ใส่เสร็จกี่โมง ผมจะรู้สึกว่าเหมือนแบบ old school way เนาะ แบบดั้งเดิมนะ อันนี้จะมีกลิ่นแป้งน่าจะมีกลิ่นแป้งมากกว่า
ชัดเจน
โอ้แต่น้ำนัวจังเลย
เนาะมันนัวจากแป้งมันอะแล้วก็พะโล้พะโล้
ใช่ใช่ใช่ body น้ำมันนัวนัวดีว่ะ ต่างโดยสิ้นเชิงเลย
กินสองอันข้นใสชอบอะไรมากกว่า
เลือกยากไอ้นี่มีไข่แต่ผมชอบแป้งร้านนั้นกว่ามากแป้งร้านนั้นแม่งก๊อต
แต่ชอบความนวลนัวของร้านนี้นะ
ใช่ใช่ใช่แต่ถ้าต้องกินทุกวันนะผมชอบน้ำใสมากกว่า
ความเป็นใสเนาะ
ใช่
แต่ถ้าอยากกินไข่กับเต้าหู้ต้องอันนี้
ใช่ครับ
แจ๋วเนาะ ไอเคยไปกินร้านนี้ปะ
ไม่เคยค่ะ
ถามจริง
ใช่
ร้านนี้กินตั้งแต่เด็กๆเลยนะครั้งแรกก็คือพ่อพามากิน
เหมือนชาบู
ถูกต้องนี่
ไม่เคยกิน
ไอเห็นหม้อนี่ปะคือเขาใช้วิธีการคือเขาใช้น้ำซุปเขาก็เติมเข้าไปเรื่อย
ๆไม่มีหยุดเลยเหรอคะไม่หยุดสักวันเลยเหรอ
ถ้าหยุดคือต้องมีคน อยู่แล้วก็ไว้
ต้มน้ำซุปเอาไว้
แต่เราจะไม่ได้ไว้อย่างนี้นะครับย้ายลงหม้อใหญ่ แล้วก็อุ่นไฟไว้แล้วก็ปิดฝา
ไอดูเนื้อเปื่อย
เด้งมาก
เป็นไง ใช่ไหม ถ้าเป็นเนื้อเดี๋ยวนี้เนื้ออายุเท่านี้นะชอบกินกับหมี่ขาวไม่รู้ทำไมเหมือนกันแต่พี่ขอเส้นเล็กไอด้วยนิดนึงได้ไหม
ค่ะแล้วเขาแบบลวกใส่น้ำมานิดนึงเพื่อไม่ให้มันเกาะเกินไปอ่ะ
นี่คือคนลวกเป็นดูดิอันนี้ลวกดีพี่ชอบอย่างหนึ่งว่าแบบบ้านเราอะ เรื่องก๋วยเตี๋ยวนี่คือสุดยอด
ใช่
คิดดูนะแบบแค่ก๋วยเตี๋ยวนำหน้าชื่อเนื้อสัตว์ก๋วยเตี๋ยวเนื้อ ก็มีแบบ เยอะมากน้ำใสน้ำข้นก๋วยเตี๋ยวหมูก๋วยเตี๋ยวไก่ก๋วยเตี๋ยวบวกชื่ออะไรก็ได้มันแบบไปเรื่อยๆอ่ะมันเป็นอะไรที่มันสนุกมากอ่ะแล้วต่อให้เป็นก๋วยเตี๋ยวเนื้อสูตรเดียวกันทำ100 ร้านก็ไม่เหมือนกัน ไม่เหมือนกัน
โดยปกติอาหารอ่ะมันจะเป็น ก๋วยเตี๋ยวแล้วก็เปลี่ยนเนื้อสัตว์แต่ของบ้านเราอ่ะนอกจากเปลี่ยนเนื้อสัตว์แล้วยังเปลี่ยนน้ำซุป
คือเปลี่ยนทุกอย่างไปเลยอ่ะแล้วไม่มีสูตรสำเร็จไม่มีสูตรตายตัวไม่มีใครบอกว่า เนื้อต้องเป็นน้ำข้นไหมใสก็ได้แห้งก็ได้น้ำก็ได้ซีอิ๊วดำก็ได้ไม่ซีอิ๊วดำก็ได้มันแบบ super variety อ่ะ
บ้านเราของกินไอ้ว่าที่สุดแล้วอ่ะ
จริง เดี๋ยวนะบ้านคุณคืออิตาลีกับ
จีน
จีน
ฮอกเกี้ยนกวางตุ้ง
เฮ้ยผมอยากรู้เลยฮอกเกี้ยนเขามีลูกชิ้นปลาแบบนี้ป่ะ
ผมไม่รู้เป๊ะๆแล้วแบบมันก็มีแต่คือผมไม่รู้ว่ามันเป๊ะๆแบบมาจากฮอกเกี้ยนแล้วฮอกเกี้ยนเอามาจากเราเราไม่แน่ใจแต่ผมรู้อย่างหนึ่งชัวร์คืออาหารไทยอ่ะ คล้ายๆกับอาหารฮอกเกี้ยนแบบจีนไทยอ่ะ
มันเหมือนจริงๆมันผสมกันว่าลูกชิ้นปลามันเป็นวัฒนธรรมร่วมผมใช้คำนี้ได้ป่ะเพราะผมไปสิงคโปร์ก็มีลักซาก็มีลูกชิ้นปลา ผมไปที่มาเลก็มีลูกชิ้นปลา
ผมว่าสิงคโปร์อ่ะ มันก็คือมาเลแหละแล้วแยกมาใช่ไหมเพราะฉะนั้นเนี่ยผมเลยเชื่อว่ามาเลไทยสิงคโปร์มันคล้ายๆกันมันมีแลกเปลี่ยนมันต้องซึมไปอยู่แล้วอ่ะ
ใช่เอางี้ปกติลูกชิ้นปลาคุณกินเส้นอะไร
บะหมี่
บะหมี่แห้งไหม
เย็บ
รับปากก่อนว่าห้ามปรุงบะหมี่แห้งจิ๊กโฉ
อร่อยสัส นี่เขาใส่จิ๊กโฉจริงเหรอ
ใช่
เพราะว่ามันมีความเปรี้ยวนิดนึงที่ผมชอบไง
เปรี้ยว พริกไทย
น้ำส้ม
น้ำส้ม พริกปรุงเปรี้ยวหรอ
ผมชอบกินเปรี้ยว
เปรี้ยวน้ำตาล เดี๋ยว
เหลือให้เพื่อนไง นี่คือถึงไกด์ต้องมาแล้ว
ไม่ต้องมาเขามา6 ปีแล้วขอโทษนะตู้แม่งแปะไม่พอแล้วมิชลินเนี่ยคุณรู้ไหมว่าร้านเนี้ยแม่งเป็นร้านที่แบบผมชอบมากเลยอร่อยมากกินง่ายเข้าใจง่ายแล้วจิ๊กโฉ่งแม่งคืออยู่ในบะหมี่อ่ะ
มันหอม
เวลามีเพื่อนที่แบบว่าเขาไม่เคยมากินบะหมี่แถวเยาวราชอ่ะเขากินจิ๊กโฉ่งเขาจะแบบเฮ้ย ใส่อะไรลงไปวะ บะหมี่ที่เขารู้จักมันต้องแบบไม่มีอย่างนี้นี่ว่าแต่ผมกลับรู้สึกว่ามันเข้ามากเลย
มันเข้าเพราะว่าไอ้แป้งอ่ะพอมันไปโดนจิ๊กโฉ่อ่ะ มันเหมือนเงาอ่ะ
เคลือบ
ใช่ไม่ใช่แค่น้ำมันไงปกติแค่น้ำมันไอ้กระเทียมเจียวใช่ป่ะอันนี้มันคือแบบมันไม่มันไปเพราะมันมีจิ๊กโฉ่มาช่วยตัดไอ้มันจากกระเทียมเจียวอ่ะ
ซึ่งมันดีมากเลยนะ นี่คือถือว่า พาคุณมาเลี้ยงเยาวราชในรอบครบรอบ1 ปีที่เราจัด Happy Hour ด้วยกัน
ปีนึงแล้วเหรอ
1 ปีที่ผ่านมาเป็นปีที่แบบดีกับผมมากในแง่ของการมีเพื่อนใหม่แบบคุณ เฮ้ยผม happy จริงๆผมอยากจะบอกคุณผม happy มาก
เพราะผมรู้สึกว่าทุกครั้งที่ไปถ่าย Happy Hour มันสนุกจริง แล้วมาดูอีกก็สนุก จริง
ใครสนุก
ผมเนี่ยสนุก มันสนุกจริง
คุณว่าคนดูบอก
คนดูเขาก็น่าจะสนุกแหละ
นี่คือถ้าแบบไม่ได้ร้านปิดแบบนี้ไม่มีทางเนี่ยมานั่งกินเจโอเลยเราสองคนไม่มีทางเลยคิวยาวมาก
แล้วจะเกรงใจอ่ะจะมีความรู้สึกว่า
อะไร
มีคนรอต่ออยู่เราต้องรีบกิน
อันนี้คุณไม่ต้องรอแล้วมันหมดแล้ว
ใช่
เราเป็น BNK เมื่อไหร่นะ
ตอน20ตอนนี้หนู28ค่ะ
แล้วเวลาเห็นร้านที่มันมีกระแสแบบเนี้ยมันมีอะไรอย่างเงี้ยมาม่าอย่างเงี้ยเราเคยได้มานั่งบ้างปะ
ไม่เคยเลยหนูเห็นในของพี่ตั้งสักพักนึงแล้วอ่ะอยากกินมากเลย
แล้วเวลาอยากกินทำยังไงอย่าง
ก็กินเท่าที่มีหรือว่าแบบสั่งอะไรมากินนะ
จบ
เพราะว่าร้านอาหารมันไม่เปิดอะตอนนั้นแบบเวลาเลิกกองหรือเลิกทำงานเสร็จอะซ้อมก็คือเวลาซ้อมคือ6 โมงถึง 3-4 ทุ่มอย่างเงี้ยร้านทุกอย่างมันปิดหมดแล้ว
ถือว่าวันนี้เป็นการชดเชยของคุณนะ
เย้ขอบคุณค่ะ
นี่คุณดูอันนี้ก่อนคนไทยก็ดีต่างชาติก็ดีทุกคนต้องมากินร้านนี้เพราะไอ้แค่หม้อนี้นะ
สิ่งนี้คือเห็นมานานมาก
<laughs> ใหญ่มากอ่ะ
จริง
อันนี้คือเหตุผลเดียวเลยนะที่คนทั้งโลกบินมาคืออยากมากินบูกับบะหมี่กึ่ง
เขาไปหามาจากไหน
ไม่รู้แต่มันน่ากินมากอ่ะ
จริง ว้า ได้กินแล้ว
<laughs> ชอบได้กินแล้วในนี้ชอบอะไรสุดปูปลาหมึกหมูกรอบไข่แดงชอบอะไรชอบทุกอย่างกินได้หมดอ่ะลองชิมก่อน
อยากลองปู
เชิญเลยครับคุณ
ไม่ค่อยเจอปูกันเชียงชิ้นขนาดนี้มาค่ะ
เอาเลยครับเอาเลยเอาเลย
หวานมาก มันไม่ได้หาง่ายๆไง
เฮ้ยคุณ ดูอร่อยนะ <laughs> นี่คือการกินแบบของคนที่กินถูกต้อง กินทุกข้อกินทุกขา
เขาตายแล้วเขาตายมาให้เราแล้วเราต้องรักษาคุณค่าของเขาให้มากที่สุด
ควรจะให้รางวัลโนเบลสาขาสันติภาพกับคนคนแรกที่โยนบะหมี่กึ่งลงมาในต้มยำ
จริง
ไม่รู้ว่าอะไรโดนใจให้เขาโยนบะหมี่กึ่งลงมาในต้มยำต้มยำรู้อยู่แล้วมีมานานในเมืองไทยแต่ทำไมบะหมี่กึ่งใครเป็นคนโยนลงไปและมันเหมาะจริงๆมันเหมาะแบบเหมาะมากๆผมชอบนะที่คุณยังไม่
The best of the best
move on จากอันเนี้ย คุณยังแบบ
หนูเพิ่งกินไปแค่ปู
คุณเชิญคุณไปต่อผมคุณไปต่อได้เลย
หนูเพิ่งกินไปแค่ป
คุณต้องกินนี้ก่อน
ู มันมีกุ้งมันมีปลาหมึกมันมีไข่แดงมันมีหมูกรอบมีหมูชิ้นด้วย
แล้ว ดีแล้วผมเป็นเพื่อนร่วมงานผมมีความสุขก็ดีนี่คือรางวัลของคุณสำหรับการทำงานที่เข้มข้นของคุณแล้วก็คุณยังวนกลับมาที่อันนี้เหมือนเดิม
เย่ มันอร่อยอ่ะ
มีเครื่องอะไรบ้างจ๊ะ
มีหมูแดงมีลูกชิ้นมีเกี๊ยว
เกี๊ยวใส่หมดเลย
ได้จ้า
มีซิ่งไปขายที่อื่นไหม
มี
ใช่ไหมเพราะถึงมีอันนี้ใช่ไหม
ค่ะ
ที่มีอันนี้แสดงว่าต้องซิ่งไปขายที่อื่นบ้างอันนี้คือไม้ไผ่ถูกไหมครับ
ไม้ไผ่
แล้วอันนี้ครับ
ไม้พยุง
ไม้พยุงได้ผลไหม
ได้ผลค่ะ
อย่างขับผ่านไปเยอะถ้าคนมาเยอะไหม
เยอะค่ะ
คนมองเหมือนกันนะแต่ผมเห็นที่นี่จะมีเหมือนกระเทียมเจียวแล้วมันจะมีกากหมูด้วยใช่ไหม
นี่ค่ะ
โอ้โห ขอบคุณจ้าขอน้ำซุปสักถ้วยได้ไหมจ้า
ได้ค่ะ
อุ้ยเดี๋ยวนะ มีกระดูกด้วยเหรอครับ
มีค่ะ
อันนี้ผมคือคนโชคดีหรือเปล่า
โชคดีทุกคนค่ะ
จริงเหรอ
ค่ะ
โอ้ยขอบคุณครับอยากจะโชคดีอย่างนี้ทุกวันเลย ถ้าเป็นบะหมี่ป๊อกบะหมี่ก็ต้องขายดีสุดใช่ไหม
ค่ะ
ใช่ไหม
บะหมี่ขายดีสุด
ต้องเส้นบะหมี่ อย่างนี้ขายที่ไหนบ้างอะครับ10 โมงเช้าอะ
ออกมาจากบ้านก็ซอย1แยก10
ตอน1แยก10
ค่ะแล้วก็เข็นมาถึงนี่10 โมงอยู่จนบ่าย 2:30
แล้วไปไหนต่อ
ถ้าไม่หมดก็เข้าไปในหมู่บ้าน
แล้วเข้าไปแบบนี้แลกบัตรไหม
ไม่ได้แลก
VIP เหรอ
VIP
ญาติมาเยี่ยมที่บ้าน ต้องแลกบัตรแต่บล็อกไป
ไม่ได้แลก
ไม่ได้แลกประตูเปิด
ค่ะ
ทีมงานมองกันน้ำลายไหลละ อันนี้ถือว่าพักกองไปเลยแล้วกันเนาะพักเที่ยง
วันนี้เห็นว่าอยากทำก๋วยเตี๋ยวต้มยำปกติก๋วยเตี๋ยวต้มยำของคนไทยอะค่ะเป็นก๋วยเตี๋ยวหมูแต่จริงๆแล้วนะใครอยากใส่อะไรก็ได้
ค่ะ
แต่ที่สำคัญที่สุดเนี่ยน้ำซุปเราต้องอร่อย
ป้าป้อมเตรียมสูตรไว้แล้วใช่ไหมคะ
อันนี้ต้องต้มก่อนคืนมารอหนูต้มก็คงกินไม่ได้
ถึงไหนกันแล้วครับโอ้โห
ยังเพิ่งจะเริ่มน้ำซุปอยู่เลย
อ๋อเหรอครับ อาป้อมครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
น้ำครับเผื่อไว้ครับ
ขอบคุณค่ะ
โอ้โหหอมมากอ่ะ
ก๋วยเตี๋ยวต้มยำไทยเนี่ยส่วนใหญ่ที่เหมือนที่บอกเมื่อกี้เป็นก๋วยเตี๋ยวหมูแต่ว่าไม่ใช่ต้มยำแบบข่าตะไคร้ใบมะกรูดอย่างนั้นนะ
ค่ะ
ครับ
เป็นต้มยำแบบจากเครื่องปรุงก๋วยเตี๋ยว
ทีนี้ถ้าเป็นต้มยำนี่เส้นอะไรดีครับ
จริงๆตัวป้าป้อมชอบกินเส้นเล็กต้มยำหรือบะหมี่ต้มยำ
โอ
อืมเหมือนบ้านเราก็ชอบกินเส้นเล็ก
้ ใช่
พอถ้าเป็นก๋วยเตี๋ยวเนื้อก็ต้องกินเส้นหมี่
อ่า
พอก๋วยเตี๋ยวหมูก็จะมาเส้นเล็กกับบะหมี่เริ่มต้นเนี่ยเราจะยังไม่ทำเส้นก่อนนะ
ค่ะ
เราจะทำน้ำต้มยำก่อน
โอเค
โอเคครับ
อ่ะมา
ได้ค่ะ
อุ้ยคุณได้เป็นลูกมือเลยนะ
ให้ทำไม่ได้ให้เป็นลูกมือเลย
นี่คุณเอาได้ทำด้วย
เดี๋ยวอย่าพึ่งเลย วิธี รีบไปไหนมาถึงก็จับกระบวยแล้วลองตักหมูลงไปสักประมาณ1ชามกินอ่ะประมาณนี้แล้วก็กดให้มันแบนๆให้แบนเพราะว่าเดี๋ยวจะได้โดนน้ำอันนี้คือน้ำปลาใส่ลงไปเลยจะโอ้โห
อ๋อ
ทำหกอีกจืดตายเลยจืดตายเลย
โอเค
โอเค
โอเคค่ะ
พริกป่น
อ๋อเราปรุงเข้าไปในขั้นตอนนี้เลยเหรอคะ
นี่คือต้มยำค่ะดูทีแล้วตายทีพริกป่นใส่เข้าไปขนาดนี้
เผ็ดไงคะ
เขารู้ว่าสามีชอบครับ
ถั่ว
อ๋อแต่ถ้าเป็นต้มยำแบบนี้คือต้องปรุงในชามกับหมูสับก่อน
ปรุงอย่างนี้แล้วเดี๋ยวมันจะมีวิธีทำให้เดือดให้แน่ใจว่าเขาเดือดนะคลุกไป
อ๋อแล้วใช้คลุกเอาอย่างนี้เหรอครับ
ใช่แล้วเดี๋ยวพอเดือดมันยังไม่สุกเอาเดือดเดือดลงไปอีกหน่อย เห็นไหมเขาจะสุกขึ้นเรื่อยๆแล้วก็สุกแบบเดือด คราวนี้เราจะลวกเส้นแล้ว ขยี้ให้แป้งร่วงลงไปข้างล่างก่อนไม่ต้องลงมาตับสิลูก
เป็นไงบ้างเป็นประสบการณ์แบบสี่มิติ
เนี่ย แห้งยัง1 2 3 1คนให้จมน้ำสิลูก 2 3จมน้ำจมน้ำ 4 5
หนึ่ง สอง สาม ที่จมสี่ ห้าห้าแล้ว
แล้วก็ลงมาล้างน้ำเย็น เอาแป้งเหนียวๆออกคราวนี้เอาลงไปลวกน้ำร้อนอีกทีให้ถั่วงอกสุก
โอเค
ขึ้นมาสะบัดแห้ง
ถั่วงอกนี่3 วิเองเหรอครับ
นี
ว้าว
่ คราวนี้คีบที่เราต้องการลงไปเลยใครชอบอะไรนะบางคนก็จะใส่หัวใจ
อืม
กระเพาะก็แล้วแต่เลยว่าเราอยากใส่อะไรใช่
น่าจะคนชอบ
มาตักน้ำซุปอีกนิดนึงพร้อมกับลูกชิ้นปลาอีกสัก 2-3 ลูกเพื่อให้หมูต้มหรือตับอะไรเนี่ยร้อนขึ้น
ใช่เพราะบางร้านบางทีตอนเสิร์ฟไม่ได้ราดอีกทีมันเย็น
ใช่มันเย็นใส่กระเทียมเจียวลงไปด้านบนตั้งฉ่ายด้วย
เอ๊ะจริงๆเขาใส่ตังฉ่ายกันมาตั้งแต่สมัยก่อนเลยป่ะครับเป็นก๋วยเตี๋ยว
ใช่ตั้งฉ่ายมันทำให้ก๋วยเตี๋ยวอร่อยขึ้นนะแล้วก็ต้นหอมผักชีตอนจบเนี่ยกะมะนาวลงไปให้เปรี้ยว
เพราะฉะนั้นเวลาร้านก๋วยเตี๋ยวที่เขาเอามะนาวมาเสิร์ฟทีหลังถือว่าถูกต้อง
ใช่เห็นไหมมันน่ากินมากเลยอ่ะ
แต่มันมหัศจรรย์มากเลยที่มันเป็นคำว่าต้มยำแต่มันก็ไม่ได้มีอะไรซับซ้อนมันมีแค่พริกน้ำปลาถ
ใช่ก็เปั่รี้ยวเค็มหวานเผ็ดลองชิมตรงหมูสับสิมันจะเป็นหมูสับที่นิ่มอ่ะสุกแบบนิ่ม
ว
เห็นไหมมันไม่กระด้างใช่เพราะถ้าลวกต่างหากอะหมูสับจะกระด้าง
อืม นุ่ม
สูตรนี้มันมาจากใครครับใครเป็นคนเริ่มมา
จริงๆแล้วอ่ะพ่อสอน
อืม
นะครับ
เพราะที่บ้านจะแบบตั้งหม้อก๋วยเตี๋ยวในวันหยุด
แต่เอ๊ะเดี๋ยวนะครับมันเหมือนมีของยังเกินมาอยู่หลายอัน
ของเกินๆก็เพราะว่าตอนหลังอ่ะมีคำว่าก๋วยเตี๋ยวสุโขทัยวันนั้นลองคุยกับคนสุโขทัยข้อแรกของเขาอ่ะจะหวานเขาก็ใส่ถั่วฝักยาวอย่างนี้มาด้วย
แล้วมีอะไรครับที่มันเป็นความเป็นก๋วยเตี๋ยวสุโขทัยอะครับ
นี่กุ้งแห้งฝอยแบบนี้แล้วก็ต้องมีหมูแดง
ทำไมเป็นหมูแดงอะครับ
ไม่รู้ <laughs> ไม่รู้แล้วต้องแผ่นบางๆด้วยนะแผ่นใหญ่ๆเนี่ยกินดีอยู่ดีเกินไปไม่อร่อย
ต้องบางๆหน่อย
ต้องบางๆ
วันนี้ได้วิชาเยอะมากเลยครับนี่คือเหตุผลที่เราควรจะลงทุนกับครัวนะที่เราถ้าเราจะดูบ้านนะ
จริงๆนะในความรู้สึกส่วนตัวละบ้านเราเนี่ยที่ไหนก็ตาม ครัวคือหัวใจ การกินอาหารในบ้านน่ะมันคือความสุขร่วมกันมันเป็นการใช้ชีวิตมันเป็นการใช้เวลาคุณภาพของคนในครอบครัวด้วยกัน
ครับ จริงๆข้าวซอยมันเป็นอาหารมาจากไหนอะครับ
มันจะเป็นเหมือนอิสลามป่ะเขาเรียกข้าวซอยห่อข้าวซอยห่อตรงที่เชียงใหม่อ่ะเหมือนคนจีนห่อเขาทำ
ข้าวซอยห่อ
รสชาติเป็นไง
อร่อยครับไม่ได้เผ็ดไปไม่ได้หวานไปหอมอร่อยแต่ถ้ารสอย่างนี้ต่างชาติผมว่ากินง่ายนะ
หวานไป ฝรั่งมากินข้าวซอยทุกคน
ผมไม่ได้แปลกเพราะว่าถ้าดูข้างกำแพงอะ
ใช่
โอ้โหออกหนังสือเยอะมากเลยอะ
ฝรั่งญี่ปุ่นชอบมาก
คุณป้ารู้ใช่ไหมว่าไอ้ข้าวซอยเนี่ยมันไปดังทั่วโลกเลยตอนนี้มันเป็นเมนูแบบ ที่ตอนนี้ถูกโหวตให้เป็นแบบเมนูยอดเยี่ยม
ป้าก็ดีใจนะบางทีป้าแอบดูฝรั่งกินอ่ะน้ำไม่เหลือสักหยด ยกแบบนี้ ยกชาม
รู้สึกชื่นชมบรรพบุรุษเราโคตรเก่งอะ balance รสชาติอาหาร ได้ดีมากแล้วก็ทำก๋วยเตี๋ยวได้อร่อยคิดว่าอร่อยที่สุดในโลกก๋วยเตี๋ยวบ้านเราเย็นตาโฟต้มยำก๋วยจั๊บอะไรมากมายคือของใครมีอะไรดีเอามาแปลงเป็นของเราแล้วเป็นเวอร์ชั่นที่อร่อยกว่านะความรู้สึกของเรา
แต่ละร้านก็จะไม่เหมือนกันที่การต้มด้วยและวิธีการปรุงด้วย base จะคล้ายๆกันแต่ตอนปรุงอะรสมือตรงนี้วัดกันว่าเราแบบจะชอบร้านไหนเป็นพิเศษ
จริง
เต้าหู้คือสิ่งที่ผมเกลียดมากในก๋วยเตี๋ยวแคะ
ใช่
มึงใส่มาทำไมแบบเนี้ยตอนเด็กอ่ะใช่
เดี๋ยวนี้
พอโตมาชอบมากแล้วหากินก๋วยเตี๋ยวแคะยากขึ้น
ผมทึ่งคนทำเย็นตาโฟอย่างหนึ่งนะเพราะว่าแบบวัตถุดิบแต่ละอย่างอ่ะมันมาจากคนละที่หมดเลยปลาหมึกกรอบเลือดเป็ดเต้าหู้มันก็ถั่วเหลืองมันดูไม่เกี่ยวกันอ่ะแต่มันทำไมอร่อยวะ
การกินอาหารในบ้านน่ะมันเป็นการใช้เวลาคุณภาพของคนในครอบครัวด้วยกันสมมติว่าอิงทำอยู่คนที่เดินมาบอกว่าเฮ้ยเธอทำอะไรอ่ะมันเหมือนมีส่วนร่วมและเฮ้ยช่วยกันไหมพอทำมาพูดคุยกันเสร็จชิมด้วยเฮ้ยเราก็ทำไม่เลวนะก็มีความสัมพันธ์ตรงนี้
เมื่อก่อนตอนเด็กๆอ่ะเรากินเราก็ชื่นชมร้านแล้วนะว่าเขาทำได้ดีแต่พอเราโตเรารู้สึกอะไรบ้างเฮ้ยพวกคนพวกนี้เท่มากเลยคนที่เขาถือมาทำอะไรแบบเดิมทุกวันได้เงี้ย
ใช่ค่ะ
เป็นแบบวันเป็นเดือนเป็นปีเป็น10 ปี
ใช่
เขาทำแบบนี้ได้ตลอดเวลาพี่ชื่นชมคนที่เขายืนตรงนี้มากเลย
แล้วเขายังคีบทุกอย่างให้เหมือนเดิมอะเนาะ
ใช่เท่แบบเท่มาก
appreciate
สาบานได้เลยไม่เคยรักใครเท่าเธอมาก่อนโอ้แม่บังอ่อนอย่างงอนไปเลย หัวใจทั้งดวงฉันมอบให้เธอไปหมด ตั้งแต่วันแรกที่เราพบกัน สาบานต่อหน้าดวงดาวสาบานต่อหน้าดวงจันทร์หากผิดสัญญาให้ฟ้าผ่าตาย